รีวิว Doogee Y8 Plus ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Doogee นะคะ หน้าตากล่องนะคะ และด้านหลังค่ะก็จะมีสเปคบอกไว้แบบนี้นะคะ เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับตัว Y8 Plus แบบนี้นะคะ ตัวนี้มีอยู่ 3 สีนะคะ มีสี Midnight Black นะคะ หรือว่าสีดำด้านนะคะ ใครที่ชอบดำด้านก็ตัวนี้เลยจ้า อีกสีหนึ่งก็จะเป็น Midnight Blue นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ออกประกายวาวๆนะคะ ตัวนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงค่ะ และสีสุดท้าย Phantom Purple หรือสีม่วงนะคะ ตัวนี้ก็จะไล่สีจากสีม่วงขึ้นไปหาสีดำค่ะ สติกเกอร์หน้าจอนะคะ ก็เขียนไว้ว่าจอ 19:9 6.21 นิ้ว Ram 3 ROM 32 กิก กล้องหลังคู่ 13 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้าน มี NFC CPU chipset ตัวใหม่ แบตเตอรี่ 4,000 แอมป์ อึดทนเลยค่ะตัวนี้ ลองแกะสติกเกอร์ออกนะคะ ดูหน้าจอด้านในกันค่ะ หน้าจอนะคะก็จะเป็นจอกระจกนะคะ สวยงามค่ะ ด้านล่างก็สกรีนโลโก้ Doogee นะคะ เปิดเครื่องออกมาค่ะ บูตโลโก้ Doogee ค่ะ เดี๋ยวรอโลโก้บูตสักพักนะคะ ตัวนี้บูตไวเลยค่ะ อีกสักแป๊บน่าจะมาแล้วเนาะ นี่มาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็กดเลือกภาษาได้นะคะ ตัวนี้เป็น global ROM นะคะ มีทุกภาษาค่ะ ภาษาไทยก็เลื่อนลงมาข้างล่างได้เลย กดเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะมีเชื่อมต่อเครือข่ายนะคะ ก็รองรับ Wi-Fi แบบ 5G ได้ด้วยนะคะ อันนี้ขอสคิปข้ามไปก่อนเนาะ ค่ะ ก็มาเลือกโซนเวลานะคะ ก็รูปแบบเวลาต่างๆเนาะ ของไทยก็จะเป็น +7 นะคะ ก็มีข้อเสนอต่างๆนะคะ ก็กดข้ามได้เลย มีให้สแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะคะ กดข้ามไปก่อนเนาะ ค่ะ การล็อกหน้าจอแบบต่างๆนะคะ เราก็สามารถกดข้ามได้ อัปเดตเครือข่ายไร้สาย เราก็กดตกลงได้นะคะ นี่ แล้วก็เข้ามาสู่หน้าจอค่ะ หน้าจอสีสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ ด้านบนก็จะมีกล้องนะคะ แล้วก็เว้าลงมานิดนึงเป็นแบบ water drop นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นโลโก้ Doogee ค่ะ สัมผัสลื่นไหลนะคะ ไวเลยค่ะ ตัวนี้ เข้ามาดูกล้องกันบ้างนะคะ กล้องรุ่นนี้ก็ชัดใช้ได้เลยค่ะ ฟีเจอร์อื่นๆ เดี๋ยวแม่ค้ารีวิวฉบับเต็มให้อีกทีนึงนะคะ มาดูการตั้งค่ากันบ้างนะคะ ก็โหมดต่างๆก็จะมีตามนี้เลยเนาะ มาดูข้อมูลตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะแจ้งเวอร์ชันต่างๆนะคะ และรวมถึงตัวนี้ก็จะเป็น Android 9 นะคะ Android รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ มาดูในกล่องกันบ้างนะคะว่ามีอะไรให้มาบ้างเนาะ ก็จะมีซองกระดาษสีดำนะคะ สกรีน Doogee แบบนี้นะคะ แกะซองออกมาค่ะ ก็จะมีเป็นคู่มือนะคะ อันนี้เป็นใบคู่มือนะคะ แล้วก็มีใบรับประกันจาก Doogee มีเคสค่ะ เคสซิลิโคนใสนะคะ ข้างในกล่องนะคะ ก็จะมีเข็มจิ้มซิม มีอะแดปเตอร์นะคะ แบบนี้ แล้วก็สายชาร์จค่ะ มาเล่นเกมกันบ้างค่ะ เกมแรกที่เราเล่นให้ดูนะคะ ก็จะเป็นเกม ROV นะคะ ใครชอบเล่น ROV นะคะ คิวกันมันๆ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ เล่นได้สบายค่ะ ไหลลื่นไม่กระตุกเลยนะคะ ใครชอบเล่นเกมนะคะ แล้วก็ราคาถูกสเปคแรงนะคะ ตัวนี้นะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะเกมต่อมาค่ะ PUBG นะคะ ใครชอบเล่นเกมแบบยิงปืนมันๆนะคะ เล่นเกมกันไปยาวๆเลยนะคะ รุ่นนี้เหมาะมากเลยค่ะ เพราะว่าสามารถเล่นได้ไหลลื่นนะคะ กราฟิกดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือแบตทนมากค่ะ แบต 4,000 แอมป์นะคะ สามารถเล่นเกมได้แบบนี้ยาวๆเลยค่ะ เล่นเกมนะคะ ไม่ว่าจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะ ไปข้างหน้ามาข้างหลังนะคะ ตัวนี้ถือว่าทัชสกรีนนะคะ ไหลลื่นมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าจอแบบมัลติทัชเนาะ Doogee Y8 Plus ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ Android 9 นะคะ เป็น Android ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดเกมได้ทุกเกมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ๆก็ตามค่ะ เกมต่อมานะคะ Speed Drifter ค่ะ เกมนี้นะคะ แฟนเพจเรียกร้องเข้ามานะคะว่าเล่นให้ดูหน่อยนะคะ ทางร้านก็เลยจัดให้เลยนะคะ ก็เล่นได้ลื่นไหลค่ะ เกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะคะ ใครยังไม่ได้ลองดาวน์โหลดมาเล่นดูได้ค่ะ รุ่นนี้เล่นได้สบายเลยนะคะ การดริฟต์การเข้าโค้งต่างๆนะคะ รุ่นนี้ก็ทำได้ดีเลยค่ะ บังคับง่ายนะคะ เก็บของรางวัลต่างๆนะคะ เกมนี้เก็บสบายเลยค่ะ การใช้เครื่องสเปคดีนะคะ เล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบนะคะ เพราะว่าเราสามารถบังคับเกมได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่นะคะ ถึงแม้ว่ามีชนมีอะไรบ้าง เราก็สามารถบังคับออกมาแล้วก็ไปแข่งกับคนอื่นให้ไวได้นะคะ อีกเกมนึงค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเกม Free Fire นั่นเองนะคะ เกมนี้แฟนเพจก็เรียกร้องมาอย่างหนาแน่นเหมือนกันค่ะ ทางร้านก็เลยลองเล่นให้ดูนะคะ สามารถเล่นได้ปกติเลยค่ะรุ่นนี้ นี่นะคะ หมุนได้ค่ะ สบายเลยค่ะ กราฟิกต่างๆนะคะ หรือว่าทัชสกรีนต่างๆเนี่ย สามารถลื่นไหลตามจังหวะมือบังคับเลยนะคะ ไม่มีค้างไม่มีกระตุกแน่นอนนะคะ สำหรับรุ่นนี้ถ้าซื้อไปเล่นเกม กราฟิกภาพนะคะ ความไว ไม่ว่าจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะ ก็ลื่นไหลตามมือบังคับเลยค่ะ เกมนี้นะคะ ก่อนที่จะไปยิงคนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาเก็บอาวุธก่อนนะคะ ใครชอบเกมแนวต่อสู้มันๆนะคะ แนว fighting นะคะ นักรบหรือทหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกมนี้ก็เหมาะเหมือนกันค่ะ สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีของหลายๆอย่างนะคะ ให้เก็บเนาะ ใครชอบเล่นเกมแบตอึดแบตทนนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ Doogee Y8 Plus เนาะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ก็ขอฝากไว้อีกตัวค่ะ